จ้าเอ๋
สวัสดีค่ะคุณย่า
สวัสดีลูกอืมวิ
มีใครบ่นถึงหนูไหมเนี่ย จามบ่อยมากเลย
อือหรือว่าหนูจะเป็นหวัดลูก
ไม่ได้เป็นหวัดนะคะ
อุ้ย
แค่คันตาเฉยๆค่ะคุณย่า
โอ้โห
คันตามากๆเลย
เอ๊ะไหน ขอย่าดูหน่อยซิ โอ้ ตาแดงนะเนี่ย เอ๊ะ แต่ก็ไม่มีอะไรอยู่ในตาสักหน่อย อุ้ย ว้า
คันตามากๆเลยค่ะคุณย่า
แบบเนี้ย เราจะต้องไปหาคุณหมอแล้วล่ะ ไปให้คุณหมอเขาตรวจดูสักหน่อย ว่าตาของหนูเนี่ยเป็นอะไร สวัสดีค่ะคุณ
นี่ค่ะคุณ
สวัสดี
หมอ
หมอ
ครับ
เนี่ยวันนี้พาหลานสาวมา
อ๋อครับ
แกจามอยู่เรื่อยเลยอะค่ะ ดูสิลูกขอโทษนะคะ
อ๋อ
ขอโทษนะคะ
ครับครับ
เนี่ยแล้วก็มีอาการคันตา เกาจนตาแดงไปหมดเลยล่ะค่ะคุณหมอ
เป็นมานานหรือยังครับเนี่ย
อืมเป็นมาเป็นอาทิตย์แล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวหมอดูหน่อยนะคะ
อ่ะขอดูหน่อยนะลูก
อ่ะ
อืม
เออน่าจะเป็นภูมิแพ้เนาะเหมือนเป็นภูมิแพ้ที่ตานะครับคุณย่า
เป็นภูมิแพ้เหรอคะ
ครับ
แล้วอาการภูมิแพ้ตามันเป็นยังไงเหรอคะคุณหมอ
อาการภูมิแพ้ตาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนที่อาการที่น้องเขาเป็นครับก็คือหลักๆเลยก็คือเรื่องอาการคันครับ เขาจะมีอาการคันตาค่อนข้างเยอะนะครับ
อ๋อ อืม
โดยเฉพาะเวลาที่เขาสัมผัสกับสิ่งที่เขาแพ้เขาจะมีอาการคันมากๆเลยนะครับ
ค่ะ อืม
นอกจากการคันตาก็มีอาการพวกน้ำตาไหลนะครับมีตาแดงได้ถามว่ามันต่างกับโรคที่เป็นตาแดงจากการติดเชื้อยังไงนะครับส่วนใหญ่พวกนั้นเนี่ยจะมีอาการขี้ตาจะเป็นสีเขียวๆเลยนะครับและอาจจะมีอาการหวัดด้วยน้ำมูกไหลมีไข้ตัวร้อนแต่ของถ้าเป็นอาการหลักๆเป็นอาการคัน และไม่มีอาการไข้หวัดร่วมด้วยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการภูมิแพ้เป็นหลักก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญที่สงสัยหลักๆว่าเขาเป็นภูมิแพ้เพราะว่าเขาเป็นเรื้อรังเนาะมีสาเหตุหลักๆก็คือมีตัวกระตุ้นซึ่งตัวกระตุ้นหลักๆเนี่ยในของคนไทยเราเนี่ยก็เป็นพวกไรฝุ่นซึ่งไรฝุ่นอยู่ในไหนก็คืออยู่ในตุ๊กตา
อุ้ย
อยู่ อยู่ในที่นอน หรือว่า เอ่อ อยู่ในฝุ่นละอองในบ้าน แล้วก็จากสาเหตุอื่นๆ เช่นพวกเกสรดอกไม้เนาะ ผมไม่แน่ใจว่าที่บ้านมีพวกเป็น เป็นสวนเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นตัวกระตุ้นหลักๆอันหนึ่ง
ต้องเป็นเจ้าตัวนี้แน่ๆเลยค่ะคุณหมอเพราะว่าน้องอ่ะอยู่กับเนี่ยตลอดเวลาเลยเล่นเจ้านี้ทั้งวันเลยอะค่ะ
อ๋อ ครับ เหรอ อ๋อ แล้วหนูอยู่กับมันแล้วมันคันไหมลูก
ก็คันบ้างนะคะ
<chuckles> อาจจะต้องทำความสะอาดเนาะ
แล้วอาการภูมิแพ้ตาเนี่ยค่ะคุณหมอ
ครับ
พบได้ในเด็กวัยไหนเหรอคะ
ครับ ที่จริงอาการภูมิแพ้ที่ตาเนี่ยส่วนใหญ่หลักๆเนี่ยเป็นในวัยเด็กแล้วส่วนใหญ่พอโตขึ้นอาการเขาก็จะดีขึ้นเพราะเหมือนกับภูมิร่างกายมันดีขึ้นแล้วแต่ชนิดด้วยนะครับบางชนิดก็เป็นทั้งปีเลยนะครับเป็นตลอดทั้งปีบางชนิดก็เป็นแค่บางช่วงเวลาเช่นเป็นช่วงที่อ่าฤดูใบไม้ร่วงอย่างเงี้ยนะครับตามต่างประเทศเขาจะเป็นภูมิแพ้ก็จะกำเริบขึ้นมานะครับ
อ๋อ
ก็แล้วแต่ว่าเป็นชนิดไหนปกติภูมิแพ้เนี่ยในวัยเด็กเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้ตาเนาะภูมิแพ้ผิวหนังหรือน้ำมูกไหลอย่างเงี้ยส่วนใหญ่พอโตขึ้นอาการพวกนี้จะน้อยลงเพราะเหมือนภูมิเขาเริ่ม
ค่ะ ค่ะ อืม
sensitize ต่อสิ่งที่แพ้ได้ดีขึ้น
อ๋อ
เอ่อตอนเด็กก็จะมีอาการมากคนที่เป็นภูมิแพ้พอโตขึ้นอาการส่วนมากก็จะดีขึ้นตามลำดับเราก็มีหน้าที่ดูแลเนาะป้องกันแล้วก็รักษากันไปพอโตขึ้นความบ่อยในการใช้ยาก็จะน้อยลงโดยตัวเขาเองก็จะดีขึ้นเอง
แล้วเราจะรักษายังไงคะคุณหมอ
ครับจริงๆการรักษาหลักๆเนาะจุดมุ่งหมายหลักก็คือต้องอย่าไปโดนมันต้องอย่ามีอะไรไป contact นะครับอาจจะต้องทำความสะอาดตุ๊กตาบ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับสมมติว่าถ้าคิดว่าตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นเนาะก็ต้องไปซักบ่อยๆนะครับหนูก็ต้องยอมให้คุณย่าซักนะครับเล่นได้แต่ว่าอาจจะต้องซักบ่อยขึ้นนะครับหรือว่าถ้าเป็นที่นอนเนาะก็พยายามเปลี่ยนผ้าปูที่นอนบ่อยๆ
อืม อ๋อ ค่ะ
หรือว่าถ้าคิดว่าเป็นการแพ้เกสรดอกไม้ก็ต้องหลีกเลี่ยง
อื
นะครับนี้ถามว่าเอ่อจะรู้ได้ยังไงก็สังเกตเป็นหลักถ้าสมมติว่าโดนในสิ่งแวดล้อมที่โดนอะไรแล้วเป็นตัวกระตุ้นให้เป็นก็พยายามเลี่ยงซะนะครับจริงๆเรามีการทำ
ม
test เนาะทำเป็น skin test หมายความว่าสะกิดที่ผิวหนังตรวจหรือว่าเจาะเลือดตรวจก็ได้ว่าจะรู้ว่ามันแพ้อะไรแน่ๆ
ค่ะ
ถ้ารู้ว่าแพ้อะไรเราก็เลี่ยงซะนะครับอันนี้คือหลักการเลยนะครับส่วนการรักษาอย่างอื่นก็คือการใช้ยาครับ
อืม ค่ะ
จริงๆยาหลักๆเนี่ยก็จะแบ่งเป็นยาลดการอักเสบแล้วก็ยาป้องกันการแพ้นะครับนี้ยาที่ลดอาการอักเสบเนี่ยก็จะช่วยในช่วงของที่น้องเขามีอาการเยอะๆเช่นมีอาการตาแดงเคืองตาน้ำตาไหลนะครับผมก็จะให้ยาลดอาการไปส่วนยาป้องกันก็ต้องให้น้องเขาหยอดยาวเลยนะครับหยอดในช่วงเวลาหนึ่งเช่น หนึ่งถึงสอง เดือนระหว่างปรับสิ่งแวดล้อมนะครับ
โอ้โฮ
หยอดทุกวันเพื่อให้เวลาที่น้องเขาไปโดนสิ่งที่แพ้เนี่ยสัมผัสเนี่ยอาการทางตาเขาจะน้อยลงอันนี้ก็ก็เป็นยาหลักๆนะครับอย่างอื่นที่ทำได้เนาะก็คือเช่นการประคบเย็นครับสมมติว่าช่วงที่เขาคันตาเยอะๆมีตาแดงเยอะๆน้ำตาไหลเยอะๆคุณย่าก็เอาไอ้ตัวเจลเย็นตัวเจล
ตัวเจลเย็นเหมือนที่ลดไข้อย่างนั้นใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ๆๆครับแช่ตู้เย็นนะครับแล้วก็เอามาประคบที่ตาน้องเขาอาการตาเคืองตาตาแดงก็จะน้อยลงนะครับร่วมกับการใช้ยา
อืม
คำถามที่มักจะมีว่าเอ๊ะต้องใช้ยากินไหม
อ่าฮะ
ใช่ไหมครับกินพวก Zyrtec หรือว่ายายาที่ลดอาการคันในส่วนของตาเราจริงๆเนี่ยยาหลักๆเป็นยาหยอดนะครับยาที่ลดอาการคันเนี่ยเอาจริงช่วยช่วยไม่ได้เยอะมากส่วนใหญ่ก็จะบริหารยาทางการหยอดเป็นหลักนะครับยารูปแบบกินเนี่ยอาจจะมีประโยชน์ในกรณีที่เขามีอาการคันมากๆเลยนะครับหรือว่ามีอาการที่ระบบอื่นนะครับเช่นมีไอจามร่วมด้วยนะครับหรือมีผื่นที่ผิวหนังร่วมด้วย
อืม งั้นถ้าอย่างนั้นวันนี้เราก็เอาเจ้าน้องเน่าเนี่ยไปซักให้สะอาดก่อนเนาะคะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็คอยสังเกตอาการของน้องเขาว่าพอหยอดยาของคุณหมอไปแล้วเนี่ยอาการดีขึ้นไหมหรือว่าอะไรยังไงนะคะ
อืม ครับผมอาจจะให้ปรับพฤติกรรมเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ยาที่ผมให้นะครับแล้วก็ผมอาจจะนัดคุณคุณย่ากับน้องเขาเนี่ยมาดูสักประมาณเดือนหนึ่งนะครับดูว่าปรับพฤติกรรมแล้วใช้ยาแล้วเป็นยังไงนะครับเริ่มจากง่ายสุดอย่างนี้ก่อน
ยาหยอดตาถ้ารอบหน้ามานี้อาการดีขึ้นเราไม่ต้องหยอดต่อแล้วใช่ไหมคะ
อ่าอาจจะต้องมีบางตัวที่ต้องหยอดต่อครับ
อ๋อ
ถ้าสมมุติอาการดีขึ้นยาที่เป็นกลุ่มลดอาการของเขาอะผมอาจจะลดลงได้หรือหยุดไป
ยาพวกนี้มันไม่มีผลเสียต่อร่างกายใช่ไหมถ้าเขาใช้ไปนานๆอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวที่ให้ไม่มีครับ
อ๋อ
จริงๆยาที่ลดอาการแพ้เนี่ยบางกลุ่มเป็นสเตียรอยด์นะครับ
โอ้ใช่
ใช่ๆแต่ว่ายาที่ผมให้ก็จะไม่ใช่เป็นสเตียรอยด์ครับเพราะว่าอาการน้องเขาไม่ได้เยอะขนาดที่จะต้องให้ยากลุ่มที่เป็นสเตียรอยด์นะครับผมอาจจะให้ยาที่เป็นกลุ่มป้องกันนะครับอย่างที่บอกก็คือถึงคุณย่าจะทำความสะอาดดีแค่ไหนก็ตามเนี่ยจริงๆตามสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมีตัวกระตุ้นอยู่แล้วนะครับมันอาจจะน้อยลงเขาอาจจะอาการดีขึ้นแต่ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่
ค่ะ อืม อืม
contact
เห็นไหมเนี่ยหนูอยู่กับน้องเน่ามันสกปรกไหมลูก
ใช่ครับ ภูมิแพ้มันจะมาด้วยกันหมดเนาะคือคำว่าภูมิแพ้มันเป็นคำใหญ่ครับแต่ว่าภูมิแพ้เนี่ยมันเกิดได้ทุกที่เลยนะครับเป็นที่ตาก็จะทำให้มีอาการตาแดงเคืองตาคันตาใช่ไหมครับเป็นที่ผิวหนังเนาะก็จะทำให้มีผื่นใช่ไหมครับเป็นที่ระบบทางเดินหายใจก็จะทำให้มีไอจามซึ่งส่วนใหญ่เด็กที่แพ้เนี่ยมันมักจะมีอาการร่วมกันทุกระบบนะครับตาเป็นอาการหนึ่งในหลายๆระบบที่เกิดขึ้น
อืม อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะได้
นะครับแล้วส่วนของตาหลักๆก็ใช้ยาหยอด
ถ้างั้นวันนี้เราก็เอายาไปหยอดก่อนนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ช่วงเนี้ยหนูต้องหยุดเล่นน้องเน่าก่อนเอาให้ย่าเนี่ยกลับไปซักก่อนแล้วค่อยเล่นได้รู้ไหมลูก
ค่ะคุณย่า
คุณหมอ คุณหมอบอกแล้วว่ามันสกปรกเนาะ
ครับ ครับ
<laughs> ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
ได้ครับแต่ยังไงเดี๋ยวหนึ่งเดือนมาดูกันอีกทีนะครับ
ได้ค่ะลาคุณหมอสวัสดีค่ะคุณ
ครับครับสวัสดี
ค่ะ
หมอ
ครับ
<laughs> นี่สะอาดแล้วขนฟูเชียวอืม
คุณย่าใจร้าย แบบนี้ก็เรียกน้องเน่าไม่ได้แล้วสิ
ถูกต้องก็เพื่อสุขภาพที่ดีของหลานยังไงล่ะจะได้ไม่กลับไปเป็นซ้ำอีกน้องเน่าอ่ะก็จะต้องสะอาดด้วยหรืออยากจะไปเป็นเป็นเหมือนเดิม
ไม่ค่ะ หนูไม่อยากเป็นภูมิแพ้แล้ว ไม่สนุกเลย
อืม
ถ้าน้องสะอาดแล้วจะเรียกน้องว่าอะไรดี น้องเน่าก็ไม่ได้แล้ว
อืมก็เรียกน้องเน่าตัวใหม่ใช้ไรกว่าเดิมไง
ยาวไปค่ะคุณย่า
หรือว่าอะไรเนี่ยน้องพิงกี้ดีไหมพิงกี้ <laughs> เนาะ
ก็ดีค่ะ